โอเค เรามาดูในข้อที่ 16 นะครับ เอางี้นะ ความรู้ที่น้องต้องมีนะครับ อยู่ในบทนะ บทเรื่องของ ภาคตัดกรวย นะครับ ภาคตัดกรวย แล้วก็รวมกับเรขา คณิตนะ วิเคราะห์ โอเค เรามาเริ่มกันนะครับ คือประโยคนี้สำคัญมากนะครับ ประโยคนี้จะเป็นตัวตั้งสมการของน้องนะ ก็ต้องเริ่มอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า มันมีคำว่าผลคูณใช่ไหมผลคูณใช่ไหมครับผลคูณก็คือไม่รู้ใครคูณกันแหละ แต่เป็นผลคูณของระยะครับ ก็แปลว่าจะต้องมีระยะตัวที่ 1 กับระยะตัวที่2ไม่ใช่ตัวดีนะ ระยะนะครับ แล้วก็บอกว่ามันมีค่าใช่ไหมแปลว่ามันเท่ากับนะครับ เท่ากับ114ส่วนด้วย25อย่างเงี้ย โอเค แล้วไอ้ระยะนี้มันคือระยะอะไรก็ต้องอ่านดีๆครับ มันเป็นระยะจากจุดครับ จุดในที่นี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจุดอะไร เราก็ตั้งชื่อแบบกว้างๆกันเป็นจุด x y แล้วกัน โอเคไหม ไปยังเส้นตรงเส้นที่ 1 กับเส้นตรงเส้นที่ 2 น้องจึงต้องมีความรู้เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ เรื่องอะไรครับ เรื่องระยะจากจุดไปยังเส้นไหลเส้นตรง ก็คือจับขังสั่งลุย ถูกไหมครับ น้องก็เอาเส้นตรงเส้นนี้นะฮะ ก็คือ 3x ลบ 4y บวก1นะครับ มาจับขัง แล้วก็ ตุ๋ยเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวต้องสั่งลุยก่อนไหมสั่งลุยด้วยจุดนี้ เนื่องจากว่าพี่สายตั้งชื่อจุด x y พอดี แปลว่าแทน x ใน x แทน y ใน y ก็ได้เหมือนเดิมแหละ โอเคไหมครับ แล้วก็หารด้วยนะฮะ square root นะครับ ก็คือเอาตัวนี้กำลัง2นะ ก็กลายเป็น3กำลัง2บวกกับ4กำลัง2ถูกไหมครับ คือตัวนี้ <laughs> โอเค มันก็ได้รูท25 ซึ่งมันก็เป็น 5 ดังนั้นพี่สายก็ขี้เกียจเขียนมัน <laughs> ยาวเสียเวลาเนาะ พี่สายก็ใส่เลข5เข้าไป ไปดูระยะ d2 บ้าง d2 ก็คือระยะจากจุดนี้แหละไปยังเส้นตรงนี้บ้าง ถูกไหมครับ เราก็จับขังสั่งลุย ก็จะกลายเป็น 3x บวก 4y ลบ7นะ แล้วลุยด้วยจุด xy พอแทนเข้าไปปุ๊บ x แทนใน x y แทนใน y มันก็เหมือนเดิมแหละขี้เกียจเขียนนะครับ แล้วหารด้วยนะฮะ เอาตัวนี้กำลัง2บวกตัวนี้กำลัง2ถอดรูทด้วยนะ ก็จะกลายเป็นเลข5นั่นแหละนะครับ จับเท่ากับ114ส่วนด้วย25แต่เนื่องจากว่า5 5 25 ตัด 25 ได้ไง ดังนั้นตัวนี้ก็จะหักล้างกันไปโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ คราวนี้แหละ คราวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวแอปตัวนี้คูณแอปตัวนี้ถูกไหมครับ น้องก็ต้องยุบแอปครับ ก็จะกลายเป็นแอปถูกไหมครับ แล้วก็จะกลายเป็น 3x ลบ 4y บวก1คูณกับ 3x บวก 4y ลบ7อย่างเงี้ย แล้วจับเท่ากับ144ใช่ไหม แล้วทำยังไง โห งานนี้กระจายกันบ้าลีเดือดอะคือน้องครับในวงเล็บนี้มี3ตัว ไอ้นี่ก็3ตัวกระจายได้9ตัวนะฮะ ช่วยพี่หน่อยนะ นี่คูณนี่ก่อนนะ โอเค เรียกว่าหน้าได้เป็น 9x กำลัง2ต่อไปหน้าเจอตัวกลางบ้างก็เป็นบวกกับ 12xy ต่อไปหน้าไปเจอตูดบ้างนะครับ ก็เป็นลบ 21x ตัวหน้าจบ ต่อไปเอาตัวกลางบ้างนะ เอาตัวกลางกลางเจอหน้าเป็นลบ 12xy กลางไปเจอกลางก็เป็นลบ16 16เดี๋ยวนึกก่อน 16 y กำลัง2ใช่ไหมตอนนี้พี่ส่ายหยุดแค่นี้พอละขี้เกียจละถ้าต้องกระจายไปต่อคือน้องต้องทำแบบนี้นะครับถ้ากระจายต่อคือ <laughs> ไอ้ตัวนี้กระจายตัวนี้ถูกไหมฮะแล้วต่อไปก็ตัวหลังบ้านนะครับต้องกระจายตัวนี้เจอตัวนี้ตัวนี้เจอตัวนี้และตัวนี้แต่พี่หยุดแล้ว พี่หยุดแล้วพี่หยุดก่อนตัวนี้คือมันจะได้อะไรพี่ไม่สนละเท่ากับฝั่งนี้คือ114แต่พี่สนว่าเขาถามว่าได้ภาคตัดกรวยตัวใดคือก็ถามว่าไอ้สมการเนี้ยมันคือภาคตัดกรวยตัวใดใน4 choice นี้ใช่ไหมครับพี่ส่ายก็ดูแค่ว่า น้องครับน้องเห็นไหมนี่คือตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหม เนี่ยถ้าน้องมาวางใกล้ๆกันเนี่ยจะกลายเป็น 9x กำลัง2ลบกับ 16y กำลังอะไรครับ2น้องเห็นตัวนี้ไหมที่พี่ส่ายสอนไปถ้าเกิดตรงนี้เป็นลบเนี่ยมันคือ hyper จบตอบ hyper โอเคไหมเสร็จแล้ว